แม้แต่เจ้าของกิจการก็ยังขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ธรรมดาเนาะนะครับ ที่อาจจะบางช่วงนะครับขาดความมั่นใจตัวเอง เนื่องจากว่าการที่ตัดสินใจอะไรไปบางอย่างแล้วเนี่ยมันเกิดเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น อย่างเช่น กรณีเคสนี้เนาะนะครับผมมีโอกาสได้เข้าให้คำปรึกษาผู้ประกอบการนะครับ ก็พบว่าทางผู้ประกอบการท่านนี้นะครับเขาขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับ ก็คือขาด self-esteem ก็คือมันลดลงอ่ะเอาง่ายๆนะครับก่อนหน้านี้เขาก็มีความมั่นใจในตัวเองนะค่อนข้างค่อนข้างสูงแล้วนะครับ แต่พอเจอเหตุการณ์ที่เขาตัดสินใจผิดพลาดไปลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วทำให้ธุรกิจมันสะดุดนะครับเขาก็เลยรู้สึก fail นะครับแล้วก็ผิดหวังเนาะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับโทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะทำไมตัดสินใจผิดพลาดนะครับไม่ดูข้อมูลอะไรต่างๆที่มันรอบคอบหรือไม่คิดวิเคราะห์ให้มันดีมากกว่านี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าอย่างตัวผมเองเนาะนะครับก็คือก็เป็นการให้กำลังใจนะว่าธรรมชาติของคนมันก็ผิดพลาดมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับถ้าคนที่ไม่เคยผิดเนี่ยมันก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะนะครับไม่เคยตัดสินใจไม่เคยทำอะไรดังนั้นแล้วเมื่อเราเกิดความผิดพลาดเสร็จเนี่ยเราเอาข้อผิดพลาดเนี้ยมาเป็นบทเรียนเนาะก็คือการมองหาจุดดีของข้อผิดพลาดนั้นนะเอามาเป็นบทเรียนเพื่อที่เราจะดำเนินการต่อในครั้งต่อไปเนาะมันจะได้ลดความผิดพลาดในครั้งนี้ให้ให้กับธุรกิจของเรานะครับแล้วก็ เขาก็รู้สึกเริ่มดีขึ้นนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็ไปช่วยนะครับในเรื่องของการ ทำพวกโรดแมปในการทำทำธุรกิจของเขาเนาะว่าอีกความต้องการของเขาเนี่ยอีกห้าปีสิบปีเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่จุดไหนดังนั้นก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะครับมีไฟในการทำงานขึ้นมานะครับ